เกิดมือว่านนี่ท้องเต็มแขนอ่อนซ้อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ
เขาว่าลักผ้าตัวเด็กหน่อยเด้อเขาอยู่ลักเอาตัว
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็
อ่อนซ้อนนี่คือความมังมีสีสุขความผาสุกนะนำความผาสุกมาให้แก่บ้านแก่เมืองพี่น้องเนาะ
มาชม นางรำอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นได้รำบวงสรวงไหว้กันนะคะ
ลูกหลานชาวอำเภอเพชรเราชาวบ้านเรา
ไหว้องค์ปู่เฮาค่ะ พี่น้อง เป็นคุณหมอนะคะ
เกี่ยวหมากกันชาเบิ่งโดยมีความสุขดึกมากกว่านอกวันนี้เนาะ
เป็นคุณหมอนะคะมารำถวายค่ะ ต่อไปจะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามดูกันนะคะ พี่น้อง งวดนี้เอาเต็มๆเลยสำหรับงานปู่อนันตนคราชนะคะ
ครับของแท้ครับผม แต่ว่าที่แท้จริง แคทมีเบอร์อยู่ครับ 589ครับ ครับ แจ้งหน้าจอไว้ครับ
ลูกผู้ใดลูกผู้ใด คือโพดเนี่ย ป้า โถ นั่งล่ำเนี่ยลูกผู้ใด เออ บ่เอาว่ามันบ้านนี่บ่แม่นบ่ ตี โอ้น้องสองคนนี่คุ้มค่าแล้ว เออ เอาต่อไป
ยังมีอีกอยู่ตัวพุ่น ค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของเลขลิ้นนะคะพญานาคองค์ปู่พญานาคนะคะยอดความยาวของลิ้นปู่อนันตนคราชที่ญาติโยมนะคะพี่น้องเพิ่นมาได้ร่วมทำบุญนำต่อยอดลิ้นให้กับองค์ปู่พญานาคอนันตนคราชนะคะว่าความยาวสิยาวจักเม็ดค่ะพี่น้องสรุปแล้วตัวเลขงวดวันที่16มีนาคม67ปู่อนันตนคราชให้เลขยอดความยาวของลิ้นมา140เมตรนะคะ ค่ะเลข104นั่น10นั่นมาเป็นตรงกันกับเลข ภูมิเจ้าที่เพิ่นให้เด้ค่ะในงานนะคะเป็นงานบวงสรวงองค์ปู่อนันตนาคราชนะคะเลขมันมาตรงกันค่ะพี่น้อง นะคะตรงกันอยู่หลายโตหลายอันหลายอย่างอยู่พี่น้องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ชอบก็จัดขัดกระพันใช้ดุลพินิจพิจารณาค่ะ ซ้อเขียวการแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ค่ะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของลิ้นองค์ปู่พญานาคอนันตนคราชนะคะในงานบวงสรวง องค์ปู่อนันตนคราชความยาวได้140เมตรนะคะ ต่อยอดลิ้นองค์ปู่พญานาคงวดวันที่16มีนาคมนะคะปู่อนันตนคราชให้140นะคะ104เป็นตัวกลับให้นะคะพี่น้องตัวกลับตัวกันนั่นละพี่น้องเอ้ยค่ะเพื่อความฉลาด ให้แก่ผู้เพิ่นบ่ทันฉลาดไกลเพิ่นมีความรู้ เปิดโปงเนาะพี่น้องลางคนซื้อก็ซื้อจนต่ำต่อเด้อพี่น้องเอาชอบก็จัดขัดกระพานใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทาง นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างหวังเงินล้านให้ได้เงินล้านหวังเงินแสนไกลได้เงินแสนพี่น้องรับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนขยันให้ได้เงินล้านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ